เจียเลิกๆ แล้วนั่นบุ๋มเด้อ
ห้ามให้โดนหน้านะ โดนนี่ นี่ นี่ ลึกๆ นะ อ่ะ ขอขมาหลวงปู่นะ แม่บุ๋มมาทาก่อน ทาขอขมาก่อน
ตัวบ่ไปอ่ะ มันเจ๊กอะ เอาเหรียญตะกอง
เหรียญนี่ก็ เหรียญเนี่ยที่เขาบูชาไอ้ประกาศประชาสัมพันธ์ไว้ เหรียญ 200 อ่ะ บูชาเหรียญนะ ใช่ เก่งของทราบนะครับ เดี๋ยวเขาจะได้มาคนผู้
ฟ้อนบ่มีว่ะ
ต้องครับ
เอานี่มาตกอย่าง
อันนี้ปัดป๋ายนะครับเนอะ
อันนั้นเป็นโคตรครับ โคตร โคตร
คือเจียป๋าย เจียป๋ายให้ถูก
ครับ สำหรับเหรียญที่ท่านได้จองไว้ก็คือท่านเหรียญนวโลหะ
เอาอันนะครับ เอาอันนะครับ ตัวเดียวพอแล้วครับ ได้ละ ตัวเดียวพอเลย เอาละ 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 อันนี้เอาลึกๆ จนถึงที่ว่าธูปพิมพ์เลยครับ เอาลึกๆ เลยครับ นะครับ
เออ ได้ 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 กำข้าง กำเจียข้างเลย กำเลย ถูเลย
ค่อยๆ ไปนี่ครับ เตอร์ ไป ไป
เรียบร้อยนะครับนะ โม่หลวงปู่ทำลายเรียบร้อยนะครับ มีเสริม มีเสริม มีแต่งอะไรอย่างนะครับ
ที่จะบูชาองค์ละ 200 ติดต่อที่ผู้อำนวยการ
ชัดๆ เหมือนกันครับ
พระเหลือมานะครับ
โอเคครับ
จะลงชื่อไว้ก่อน น่าจะ
บอกเออ